ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาบ้านน้องแม่น้องรัตดานะคะ ได้ยินแม่น้องรัตดาบอกว่าน้องณดาบอกเลขต่องวดนะคะ บอกหางเดียวนะคะตกกลางคืนมาแม่เขากับฝันก็ได้โตเดียวกันนะคะเราไปขายของ พระมาบิณฑบาตก็บอกเลขโตเดียวกันนะคะแล้วน้องเขาไปยิบลอตเตอรี่ให้ก็เป็นเลขโตเดียวกันนะคะ บ่รู้ว่าเป็นปาฏิหาริย์บ่นะคะ นะคะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาจะพาเขาไปฟังว่าเป็นเลขตัวใดนะคะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคะไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
แม่เราก็ซื้อสองเจ็ดแต่ว่าเลขข้างหน้าบ่ถือ
อ๋อก็เจ้าไปซื้อตรงรางวัลที่สี่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ เอานั่งดีๆสิคะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถืออันคือเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ตัวท้ายมันเป็นเลขสองเกตมันดันไปถึงรางวัลที่สี่
แม่นจ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็เลยโอนมาให้บ่ลูก
โอนมาให้ซื้อขนมแล้วลูก
น้องน้องนาดาบ่สบายเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่สบายนะคะ นะคะ
ค่ะค่ะ
คนมันจะมีโชคเนาะ
แม่นจ้ะ
ซื้อซื้อเลขแค่สองโตท้ายดันไปถือหกโตเนาะ
ไปไหนคะหนูจะไปไหนคะ แม่นจ้ะ
เพิ่นสัตถือว่าดวงเพิ่นเนาะ
แม่นแล้วก็มีแม่ป้ายผู้หนึ่งเพิ่นก็ถืออันหน้าหน้าหรือหลังวะ สามตัวหน้านี่แหละสามตัวสามตัวหลัง แล้วเพิ่นก็ได้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นงอแงงอแง
ที่รถไหน เปิดสลิง
เพิ่นงอแงเพิ่นอยากไปขี่ซาเล้งนะคะนะคะเลือดน้องเพิ่นนะคะ
ไปแล้วคน
เคยเป็นบ่ค่ะน้องนาดานี่เคยบอกเลข ถูกแล้วหลายๆงวดแล้วก็เว้นเคยมีมันบ่
มีจ้ะ
อืมแสดงว่างวดที่ผ่านมานี่เว้น
บอกศูนย์เจ็ดบอกศูนย์เจ็ดแล้วก็เว้นประมาณ งวดสองงวดเลยแหละแล้วก็บอบอก
ก็ก็มาถูกไหม
แม่นจ้ะติซื้อติดติดประมาณสามสามงวดแล้วก็เว้น
ถูก อืม ก็บ่เป็นหยังค่ะเลขก็มีเขามีหลุดเนาะเพราะว่าแกก็เว้าตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
ก็เลย จ้ะ ก็ อืม ก็ฝากขอโทษ เอฟ ซี แล้วจ้ะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง
เพราะว่าอัน ก็บ่ก็บ่นอกก็บ่รู้เนาะมันสิออกหยังเนาะ
แม่นก็เว้าไปตามความจริงแม่นบ่ค่ะเขาบอกจังใด
อืมจ้ะ ให้นาดาแก้มือใหม่เนาะลูกเนาะ
เขาบอกจังใดลูกจับให้จังใดแม่ก็เว้าตามความจริงเนาะลูกเนาะ
อืม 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 อืม
<laughs> ตาแป้วเลยนะคนน้อยเนาะนอนไปนี่นอนไป
บ่จ้ะวางเลน
อืม
วางเลนไลน์นี่ ก็เลย
อันได้ยินได้ยินว่าอ่า แม่น้องนาดานนทิยาได้ข่าวว่าน้องเขาบอกหรือเปล่าคะวันนี้
แม่นจ้ะบอกแล้ว
เขาเขาบอกจังใดค่ะ
เพิ่นก็นอนนอนกินนมอยู่ละจ้ะเพิ่นเลยว่าแม่แม่หนูอยากได้เค้กเพิ่นว่า ก็เลยบอกหนูก็หนูยังบ่ทันได้หันถามหยังเลย
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าอันเก้าเจ็ดเพิ่นว่าสินะได้ยินว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนูก็จำบ่ได้นะประมาณนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้หนูก็เลยว่าเอ้า อันมันสิมาเลยแต่ลูกอีหลางวดที่แล้วคือบอกบ่ถูก อัน แม่สิเอาบ่เลยว่าเอาหนูก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้บัดนี้หนูก็เพิ่นก็ย่างไปเล่นเนี่ยหนูก็เลยหันมาหันมาหนูก็เลยแนมเบิ่งก็เลยคิดในใจนะ
จ้า
อยู่ๆก็บอกแล้ว
จ้า
บัดนี้ก็ต้องคืนมาต้องคืนมาหนูก็ไปนอนบัดไปฝันบัดนี้
ค่ะฟันวางได้ค่ะ
ไปฝันว่ามีผู้เฒ่าสองคนผู้เฒ่าเลยไปมียิงจูงแขนกันเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
เพิ่นเลยเอาบ่เงินเพิ่นว่า
อื
เอาบ่เงินแม่อันเอาบ่เอาเอาบ่เงินแม่น้องกระด้าเพิ่นว่า
ม จ้า
เอาอยู่หนูก็เลยว่าจังซี่เพิ่นก็เอามือมาเพิ่นว่า
อืม
หนูก็เลยเอามืออันเอามืออันแบไปนอกว่าสิอันว่าเพิ่นสิเอาเงินให้บัดเป็นเงินเป็นก้อนบางใหญ่บัดเป็นอะไรไหมเป็นเป็นกระดาษ
จ้า
เป็นกระดาษเก้าเจ็ดนี่แหละหนูแนมเบิ่งเอ้าเป็นก็เป็นตัวเลขอะแม่นจ้ะเอ้าไปกินแต่เอ้าคือตรงกับของลูกข่อยแท้เหรอวะ
เอาเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ บ่ค่ะ
หรือว่าเจ้าของคิดนำลูกหลายบ่วะ
โอ้คนขิงลูก อืม
มันในตื่นเช้ามาหนูก็ตื่นตีห้าเนาะ
เอาเพิ่นเอาเพิ่นเอาอัน เลขใส่กระดาษให้แล้วเพิ่นก็ไปเลยบ่
แม่นจ้ะ จูงแขนกันออกไปผู้เฒ่าสองเฒ่าเลยแหละผู้หญิงเนี่ย
อ๋อเอาบ่เงิน
เอาว่าเงินบ่เนาะเอ้าหนูวะ
บัดแทนที่สิเอาเงินให้บัดบ่แม่นบัดเป็นกระดาษ
อันโยนเป็นเงินแต่ว่าตกมาในมือเขาเป็นกระดาษ
อ๋อโยนเงินให้บ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
เงินนี่ยังเอาให้
เป็นเงินเงินแบงค์พันไปอย่างเงี้ยแหละจ้ะ
โยนเงินให้
อ่ะโยนเงินให้เอ้าจับจะเอาเอามือรับแล้วพอแน่มันก็เป็นกระดาษในกระดาษมันเป็นตัวเลขไหมล่ะหนูก็เลยเอ้า
บัดเอามือรับบัดเป็นกระดาษ อ้าว ตัวเลข ตัวเลขเก้าเจ็ดใช่ไหม
เก้าเจ็ดนี่แหละจ้ะหนูก็เลยว่าเอ้ามันคืออันตรงกับลูกบอกแท้หรือว่าหรือว่าเจ้าของเอาเอา
อื ม คือคือคิดตาม
คิดตามลูกบ่วะ
อืม
บัดนี้ตื่นเช้ามาเลยไปตื่นตีห้าเนาะไปส่งขนมจ้ะ ไปก็ไปปกติของเฮาเนาะ ไปแล้วเห็นผ้าบัดนี้ เห็นผ้าหนูเลยใส่บาตรหนูจะใส่บาตรตลอดอยู่แล้วเนาะ
จ้าผ้าบ้านใดค่ะ
อันนี้นะทางบ้านปากกุ้งนี่แม่จ้ะ
เออเอาเพิ่นเพิ่นมาบิณฑบาตแม่นบ่ค่ะ
แต่แต่หนูไม่รู้ แม่นจ้ะแต่หนูถามเพิ่นเพิ่นว่าเป็นผ้าเป็นผ้าอัน
จ้า
เพิ่นมาองค์หนึ่งหนูเลยใส่หนูเลยว่าอันหนูก็เลยว่าลองถามนะหนูว่าอัน อันมีเลขตัวเด็ดบ่จ้าหนูว่าจังซี่นะ
จ้า
เพิ่นเลยว่าเอาโยมจะซื้อตัวใดล่ะโยมมักตัวใดเพิ่นว่า ซื้อเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าเด้อเพิ่นว่าจังซี่หนูก็เลยว่าเอ้าหนูก็เลยแน่เบิ่งหน้าคิดในใจเอ้าอ่านใจโยหนูบ่หรือจังไดหรือว่าจังได
อ้าว เอา
เอาเลขคือตรงกันแท้หนูว่ะ
น้องนาดาบอกอันเจ็ดเก้ามันบ่ อืม เจ็ดเก้า แม่ แม่น้องนาดาฝันเก้าเจ็ดมันบ่
เก้าเจ็ดหนูเห็นหนูเห็นในกระดาษนะ
อืม เก้าเจ็ด พระบอก
ผาบอกนี่เจ็ดเก้าคนวางสิไหมเออ
อืม
เจ็ดเก้าอะไรจ้ะ
อันนี้เลขพระเอาคือตรงกันค่ะแต่ สิไปซื้อไซได้ละพี่น้องมา
อืม บันนี้เพิ่นบันนี้อันนั้นบันนี้เพิ่นไปกับหนูอีกเนาะไปขายของ เพิ่นเลยเห็นกับเจ้าขายลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
แล่ลงไปหนูจอดรถหนูขายของอยู่เพิ่นเลยแล่ลงไป
อ๋อส่งไปส่งของ
ย่างลงไปไปห้างก็เจ้าขายลอตเตอรี่ไหม
จ้า
ดึงมาสองใบไหม หนูก็เอ้าหนูก็เลยเงินหนูก็เจ้าเลยว่าจ่ายเงินเด้อก็เจ้าว่า
อ้าว จ้า
วันนี้หนูก็ไม่ได้แนมของลอตเตอรี่ดอกหนูก็ถามเอาคือสิจ่ายคือสิได้จ่ายเงินหนูว่า ลูกจะเอาลอตเตอรี่ข่อยไปเพิ่นวะ
จ้า
ข่อยก็เลยแนมเบิ่งเอาก็เลยอ่ะ ก็เลยถามนาดาไปเอาลูกอืม หนูก็บ่ได้เบิ่งตัวเลขเด้หนูก็จ่ายเงินอย่างแล้วนี่หนูยาวออกมาหนูก็เลยมาเบิ่งมานั่งเบิ่งในสลิงเบิ่งเอ้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืมเอาเอาเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งนะคะ
แต่จังว่าซื้อซองใบกับ อยู่น้ำพอเพิ่นพอว่าใส่กระเป๋าไปนำจ้า
อ๋อพอใส่กระเป๋าไปนำอืม
ผมชวนแน่นพอเพิ่นเลยว่า ก็เลยว่าฟันบ่นี่เลยว่าความคิดหน้าในความความกูฟันที่ว่ามานอนกับบ้านก็มาฝัน
อื ม
พอเพิ่นว่าเอ้าคือบ่ไปซื้อลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่าได้ ก็เลยว่าเออพอก็เลยว่าน้ำพอเพิ่นว่าไปสั่งลอตเตอรี่ไว้ในเด้อ คือมันตรงกันหลายอันนี้แท้
เออ
ว่าปกติก็บ่ได้ถามเพิ่นนะนะเพิ่นเว้าเองก็เลยอยากอยากลองซื้อเบิ่งเลยวะ
แปลกเนาะ
จ้ะ
พระก็ตรงกันเลขแม่แม่น้องนาดาฝันกับตัวเดียวกัน พระบอกกับตัวเดียวกันเมื่อน้ำซ้ำเขาไปจับลอตเตอรี่กับตัวเดียวกันเนาะอืม
จ้ะ แม่นจ้ะ
เอาเขาเอามาอย่างละใบบ่
แม่นะมาอย่างละใบเลยจ้ะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
แม่น
เขาก็รู้เขาก็รู้ว่ามันเป็นตัวกลับกัน
ถือมาเลย หนูบ่รู้ว่าเขาเจ้าหยิบให้หรือบ่หนูก็บ่รู้นะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาเลยเพิ่นเลยว่ามามาเอาอันมามาจ่ายค่า
อ
ลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
ื ม
แต่ว่าอันส่วนมากคนน้อยนี่มันสิออกตามหลังดิเลขเพิ่นน่ะ
อ๋อเลขคนหน่อยที่ว่าบอกหกเก้าเจ็ดนะบ่คะ
แม่นจ้ะ ยังบอกกับแม่ป้าเลยเห็นบอกงวดก่อนเพิ่นให้จับอันสองศูนย์สองหนึ่งไหมจ้ะ
ค่ะ
มันออกสองสองหนึ่งก่อนแม่นบ่แล้วจะมาออกสองศูนย์ทีหลัง
ค่ะ
เลขคนน้อย
อืม มันคือเป็นเขาเอิ้นหยังนี่เป็นปาฏิหาริย์บ่นี่มันตรงกันหมดเลย ป๊าดเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายทีละรอบนะคะบางคนอาจจะฟังบ่ทันนะคะ น้องนาดาเขาบอกเขาอยากได้เค้กนะคะเขาอยากได้เค้กเขาก็เลยบอกบอกเลขแม่เขาโดยที่ อ่าโดยที่บ่ได้ถามนะคะเขาบอกเจ็ดเก้านะคะ นะคะ
อย่าทำนะ
เราตกกลางคืนมาแม่น้องนาดาบอกว่ามีคนแก่สองคนจูงแขนกันมานะคะมาเอิ้นว่าเอิ้นแม่น้องนาดาว่าอยากได้เงินบ่นะคะว่าเอาเงินมาให้เอาเงินมาโยนใส่มือแต่ว่าโยนลงมากลายเป็นกระดาษนะคะเปิดเบิ้งกระดาษเป็นเลขเก้าเจ็ดนะคะ หลังจากนั้นแม่น้องนาดาตื่นมาไปส่งของนะคะไปพ่อพระเพิ่นก็เลยใส่บาตรพระนะคะ พระก็บอกเลขเจ็ดเก้านะคะ นะคะพระบอก พระบอกเนี่ยเป็นเลขเจ็ดเก้านะคะ เอาน้องนาดาไปส่งของน้ำนะคะน้องนาดาจับสลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่เนี่ยนะคะให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดย่างละใบนะคะนะคะทั้งหมดนี่ตรงกันหมดนะคะเพิ่นเคาะขวดนะคะ
นาดา
รบกวนจักหน้อยนะคะเด้อน้องนาดาเพิ่นเคาะขวดนะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็
ไม่เอา
เป็น
เป็นแนวทางเนาะ
แค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะ แม่น้องนาดาเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่บ่อยากบอกผู้ใดนะคะงวดนี้เพิ่นย่านบ่ออกก็ย่าน เอฟ ซี เสียเงินนำนะคะ
เสียงเนาะ
เพิ่นก็เพิ่งจะเว้าลงช่องนี่นะคะ คนถามเพิ่นก็ว่าให้เบิ่งในช่องเอาเพิ่นบ่อยากบอกนะคะ บอกแล้วถ้าบ่ออกเพิ่นก็บ่สบายใจนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเรื่องจริงบ่ได้เอาเลขสำนักใดมาเว้าแม่นบ่คะ
บอจ้ะ
บ่ได้เอาทางใดมาเว้าได้เนาะ
บอบอเมื่อวานหนูยังบอกบอกกันพี่เดือนเลยพี่เดือนถามหนูก็บอกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนูก็วางสิบอกตัวเดียวนี่เลย เพิ่นถามหนู
แต่ว่าแต่ว่าชาวบ้านบ้านเดียวกันนี่บ่ทันบอกเขาเจ้า
บอบอจ้ะยัง
คิดว่า
พูดแต่พูดแต่ได้บาทเจ้าของ
ฮู้แต่บ้านเจ้าของนี่แต่ว่าคนบ้านใกล้เคียงนี่ก็บ่กล้าบอกเขาเจ้า
แม่นจ้ะ บอบกล้าเพราะว่าเขาเจ้าซื้อหลายแล้วงวดที่แล้วย่านเพิ่นว่า
ย่านกันหมดเงินนำย่านบ่ถูกเนาะเฮาก็บ่สำบายใจแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้อีหลีบ่บ่ได้สร้างภาพบ่ได้เอาเลขสำนักใดมาเว้าแม่นบ่ค่ะ
บอบอ บอจ้ะ
นะคะ
เพิ่นว่าอยู่เพิ่นก็บอกเองอะนะหนูก็เลยว่าหนูก็เลยหนูยังไปซื้อกัน หนูยังไปซื้อแล้ว
อืม นะคะ น้องนาดาบอกเจ็ดเก้านะคะ แล้วตอนกลางคืนแม่น้องนาดาฝันนะคะ ฝันว่าผู้เฒ่าสองคนเอาเงินมาให้เอาเงินใส่มือให้นะคะ แต่ว่ากลายเป็นกระดาษนะคะ ในกระดาษมีเลขเก้าเจ็ดนะคะ เราตอนเช้าเพิ่นไปส่งขนมนะคะ ไปส่งของ เพิ่นเห็นพระเพิ่นก็เลยใส่บาตรพระพระก็บอกเลขเจ็ดเก้านะคะ เอาน้องนาดาไปขายของน้ำน้องนาดาก็ไปหยิบลอตเตอรี่ให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ โดยที่ไม่ได้บอกเขานะคะ เขาให้โตให้ทั้งสองใบเป็นโตกลับน้ำนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ก็บ่รู้ว่าเป็นปาฏิหาริย์บ่นะคะ สี่ สี่ สี่ทีเนี่ยนะคะน้องนาดากับแม่เขากับพระกับน้องนาดาจับลอตเตอรี่เป็นเลขโตเดียวกันทั้งหมดนะคะนนทิยาก็ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ แม่น้องนาดาก็ยืนยันแล้วว่าเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อค่ะถูกก็ดีใจน้ำนะคะถ้าบ่ถูกก็ คือสิบ่เป็นหยังนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะนนทิยาคิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์อยู่นะคะ นะคะ นะคะนนทิยาแต่ขอยุติเลขน้องนาดาบอกกับเลขแม่น้องนาดาฝันกับเลขพระกับเลขลอตเตอรี่ทั้งหมดนี่ตรงกันนะคะ เป็นเพียง แนวทางนะคะ ยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
<laughs> เอ้ย